สวัสดีครับ ผมชื่อนายทรัพย์สถิตย์ อภิบาลศรีนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชาครับที่ได้โอกาสมาเรียนที่เพาะช่างครับ ตอนนี้ก็เป็นศิลปินทำงานอยู่กับ The Art Club ครับ ส่วนตัวผมความสุขคือการได้ทำงานในทุกๆวันฮะตื่นมาเราก็อยากจะแบบทำสิ่งที่เรารักฮะการได้ทำงานศิลปะก็เป็นจุดที่ผมกล้าพูดได้ว่านี่คือความสุขของผมนะครับ ผลงานของผมมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นตั้งแต่ธารมรกตบันไดสู่สวรรค์ สวรรค์เปิดกำเนิดเทวดาทั้งเจ็ด แล้วก็ชิ้นน้ำอมฤตครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เพราะว่านิทรรศการนี้เป็นนิทานแห่งความสุขที่รวมตัวศิลปินหลายท่านมากครับ ทั้งศิลปินที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ศิลปินผู้ใหญ่ ศิลปินหน้าใหม่ แล้วก็ศิลปินที่แบบเอ่อ The Art Club เปิดโอกาสให้มาร่วมแสดงงานนะใครมีโอกาสนะครับมาไอคอนสยามก็อยากจะเชิญชวนฮะอยู่ที่ชั้นหนึ่งครับ